ครับสวัสดีครับวันนี้ครับติดตั้งกับครับ Yamaha ครับ Grand Filano Hybrid นะครับ ก็วันนี้ติดตั้งก็คือจะมี1 2 3 4 4 รายการนะครับ ก็คือไฟเลี้ยว 2 in 1 คู่หน้าด้านหน้านะครับ แล้วก็คู่ด้านหลังนะครับ แล้วก็สวิตช์ปิดเปิดไฟหน้าสวิตช์ไฟผ่าหมากนะครับ ก็เดี๋ยวเราเริ่มดูก่อนนะครับ เริ่มจากดูไฟหรี่เลี้ยวกันก่อนนะครับ ก็คือซึ่งในตัวไฟเลี้ยวของเดิมมันจะไม่มีไฟหรี่ในตัวไฟเลี้ยวนะครับ จะเป็นแค่ไฟเลี้ยวธรรมดาครับ แล้วก็เป็นหลอดไฟด้วยนะครับของเดิมนะครับ จะค่อนข้างกินไฟนะครับ อันนี้เราทำเป็นวงจรแล้วก็เปลี่ยนเป็นหลอด LED ทั้งหมดนะครับ ก็จะประหยัดไฟมากขึ้นครับ ให้แสงสว่างที่มากยิ่งขึ้นนะครับ เดี๋ยวเรา ดูนะครับ ทุกอย่างเปิดผ่านสวิตช์กุญแจนะครับ เปิดกุญแจมาเขาติดเป็นไฟหรี่เลยนะครับ นะครับ นี่ด้านหน้าลูกค้าเลือกเป็นสีขาวนะครับ จะเป็นสีเดียวกับไฟหน้านะครับ เมื่อทำการเปิดไฟเลี้ยวเขาจะเปลี่ยนเป็นสีส้มนะครับ เมื่อทำการปิดไฟเลี้ยวเขาจะ เปลี่ยนเป็นไฟหรี่สีขาวเช่นเดิมนะครับ ทั้งสองข้างเลยนะครับ ให้ดูหลายๆมุมนะครับว่าสว่างชัดเจนแน่นอนครับทั้งกลางวันและกลางคืนนะครับ นะครับ ที่ไฟเลี้ยวมันกระพริบไวขึ้นคือมันเป็น LED ครับ คือมันจะกินไฟน้อยลงกว่าของเดิมนะครับ มันก็เลยทำให้กระพริบเร็วขึ้นนะครับ โอเค แล้วก็มาดูนะครับ สวิตช์ไฟผ่าหมากนะครับ ก็คือจะ อยู่ด้านขวามือนะครับ ตรงนี้นะครับ เป็นสวิตช์นะครับ ก็เมื่อทำการกดลงไปครับ ก็จะเป็นไฟผ่าหมากนะครับ สถานะหน้าจอก็ยังแสดงด้วยนะครับ เมื่อปิดไฟนะครับ ก็ไฟหรี่ก็ยังกลับมาแสดงเหมือนเดิมตามปกตินะครับ สีขาวนะครับ โอเคนะครับ แล้วก็มาดูข้างหลังกันต่อนะครับ ไฟหรี่เลี้ยวข้างหลังนะครับ ชุดด้านหลังครับ เลือกเป็นสีแดงนะครับ จะเป็นสีเดียวกับไฟท้ายนะครับ เป็นสีเดียวกับไฟท้ายนะครับ เมื่อทำการเปิดไฟเลี้ยวก็จะเปลี่ยนเป็นสีส้มเหมือนกันนะครับ ครับให้ดูหลายๆมุมนะครับ เมื่อเราปิดไฟเลี้ยวก็จะเปลี่ยนเป็นสีแดงเหมือนเดิมนะครับ ทั้งสองข้างเลยนะครับ แล้วดูผ่าหมากด้วย โอเคก็เรามาดูอีกรายการสุดท้ายครับคือจะเป็น สวิตช์ไฟปิดเปิดไฟหน้านะครับสวิตช์ปิดเปิดไฟหน้านั่นเองนะครับก็คือ เมื่อของเดิมเนี่ยครับเมื่อทำการสตาร์ทรถเนี่ยไฟมันหน้ามันจะติดเลยนะครับ อันนี้เราทำสวิตช์แล้วก็คือไฟหน้าจะไม่ติดแล้วนะครับ อันนี้เราเปิดครับเปิดไฟต่ำนะครับ จะสังเกตแสงที่กำแพงนะครับ อันนี้คือเปิดไฟต่ำนะครับ ครับอันนี้คือไฟสูงนะครับตรงนี้นะครับ สถานะหน้าจอก็ยังแสดงปกตินะครับ เราปิดไฟสูงไฟต่ำนะครับ ก็ยังเปิดสูงได้ตลอดนะครับ เดี๋ยวมาดูแสงหน้ารถครับ อันนี้คือปิดไฟอยู่นะครับ เปิดไฟต่ำครับ อันนี้ไฟสูงครับ ปิดไฟสูงครับ ปิดไฟต่ำครับ ปรับไฟสูงหน่อยครับ โอเคครับเรียบร้อยครับ ก็สำหรับผู้ใดสนใจก็ติดต่อสอบถาม เข้ามาได้เลยครับตาม รายละเอียดที่ลงไว้นะครับจะเป็น Grand Filano ตัวเก่าตัวใหม่ทำได้ทุกตัวนะครับ โอเคครับสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ